โอเคครับก็กราบสวัสดีเพื่อนชาว LINEเกมเศรษฐีกันทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมเนี่ย HotzaGameR นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมารีวิวไอจี้บ้านที่เราเพิ่งปิดมาใหม่กันนะครับว่ามันโหดและดียังไงนะครับหลายๆคนที่หามานะครับอาจจะแบบว่าพี่แล้วมันดียังไงควรที่จะไปเล่นกับตัวไหนอะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ความสามารถของจี้นี้ก่อนนะครับความสามารถของจี้นี้นะครับจะเป็นโอกาส 45% นะครับป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายนะครับถามว่าป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายนี่ป้องกันอะไรได้บ้างพี่อย่างเช่นนะครับอีหัวใจของไอ คีมูลนะครับหรือเสกนะครับพวกเอฟเฟกต์อันตรายนะครับก็คือมีอะไรบ้างวะผมก็ลืมแล้วจำเอาหลักๆก็แค่นี้แล้วกัน <laughs> มีพวกเสกมีพวกหัวใจของคีมูล หรืออะไรอีกวะผมจำไม่ได้แล้วอะที่มันเป็นเอฟเฟกต์อันตรายอะลืมไปแล้วอะนะครับก็ประมาณพวกนี้แหละ แล้วก็ อะไรอีกวะ ขังกงของมีเมียน นะครับ แล้วอะไรอีกอะลืมแล้วอะ แค่นี้แหละมั้งจำได้แค่หลักๆประมาณนี้ <laughs> นะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าผมพูดเล่าไม่หมดนะครับก็เอาหลักๆไปแล้วกันประมาณนี้นะครับผมก็กันเอฟเฟกต์พวกต่างๆนะครับผม แล้วก็มีโอกาส 85% นะครับป้องกัน skill บังคับย้ายนะครับ2ครั้งนะครับผมแล้วก็มี ไอ ป้องกัน skill บังคับย้ายกับดักจับปะ แล้วก็มีเมื่อตกพื้นที่ของเรานะปกติเมื่อตกพื้นที่ของฉันมีโอกาส 55% นะครับชาร์โลสูงสุด2ขั้นนะครับผม อ๋อป้องกันบังคับย้ายเอามันทับกับหมวกที่นี่เราต้องเอาหมวกที่นี่ออกแล้วใส่เป็นหมวกที่นี่แทนนะครับนี่นะครับมันจะได้กันตาย4ครั้งนะครับ นี่นะครับผมใส่หมวกผิดเวน นะครับก็คือก็จะเป็นกันตาย4ครั้งหรือเราไม่อยากใส่หมวกนี้เราอยากจะใส่เป็นหมวกไอ้นี่ก็ได้นะครับเราอยากจะใส่เป็นหมวกไอ เราอยากเปลี่ยนหมวกอะไรก็ได้ก็กันตายจะลดลงอ่ะแต่ถ้าใส่หมวกไอ้ไทเทเนียมโจมตีกับอีบ้านโล่เนี่ยมันจะได้กันตาย4ครั้งไงนะครับ กันตาย4ครั้งเพราะว่ามันไม่ทับกันนะทุกคนผมบอกก่อนนะครับมันไม่ทับกันนะเพราะทำไมถึงไม่ทับครับอันนี้มันเป็นป้องกัน skill ดักจับกับบังคับย้ายแต่อันเนี้ยมันแค่ป้องกันแค่การดักจับนะครับผมมันเลยไม่ทับนะครับมันก็เลยเป็นการตาย4ครั้งนะครับรวมมีโล่มีอีกก็6ครั้งนู่นแหละอะไรประมาณนี้นะครับหรือถ้าเราแบบว่าเฮ้ยพี่ผมป้องกันการตาย2ครั้งของบ้านก็พอแล้วมั้งอยากจะเปลี่ยนหมวกก็ได้นะครับถ้าบอกว่า4ครั้งไม่ชอบอยากเปลี่ยนหมวกก็ได้อาจจะเป็นหมวกเวอร์ชั่นต่างๆอะไรหมวกหุ่นไลกาหรืออะไรแล้วแต่เรานะครับเราชอบอะไรนะครับ ก็วันนี้ก็เดี๋ยวไปรีวิวกันเลยดีกว่านะครับวันนี้แชมเปี้ยนลีกมันเป็นด่านอะไรอ่ะ ไอ้เชี่ยด่านโลก <laughs> มันเล่นยากอะด่านโลกผม ขอวันนี้ไม่ขอเล่นแชมเปี้ยนลีกแล้วกันนะไปเล่นห้องธรรมดาดีกว่ามันเล่นยากอะด่านโลกอะนะครับสำหรับตัวพวกนี้มันต้องเล่นไกอาด่านโลกอะไกอาได้อยู่อะด่านโลกก็ไกอาก็ได้ปะ นะครับไกอาก็ได้มาไกอาได้อยู่ด่านโลกแต่จริงๆว่าจะเล่นเอเลบอสไง ไกอาเปลี่ยนหมวกก่อนแล้วกันนะครับไกอา ไกอาจะเป็น ผมว่าไกอามันกันตายเยอะแล้วหมวกหุ่นไล่กาแม่งเลยดีไหม ฮะหุ่นไล่กาแม่งไปเลยได้ปะ หุ่นไล่กาไปเลยอย่าไปจ่องกันตาย2 ครั้งก็พอมีชาร์จลงชาร์จล่ออีก <laughs> แค่นี้ก็พอแล้วไกอามันกันตายเยอะแล้วนะครับ มันมีกันตายเยอะแล้ว แค่นี้ก็น่าจะพอมั้ง <laughs> ไปนะครับอย่าไปจ่องมึน <laughs> มาดิครับนะครับใครอยากจะเปลี่ยนหมวกเป็นเวอร์ชั่นไหนก็แล้วแต่เพราะมันมีชาร์จโล่ในตัวอยู่แล้วนะครับ อุ้ย เจอกับเจวอนว่ะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เจวอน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 
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
ได้เล่นเป็นคนที่2ครับ ถ้าเขาเปิดมาแล้ววิกเราเลยเนี่ยเราก็แพ้นะ <laughs> เพราะเราไม่มีใครนี่นะ เอาผมก็ดีอยู่นะผมไปรีออฟได้ออฟออกเกาะด้วยเว้ยทุกคน ใจเย็นนะเพื่อน เลือกย้ายเว้ย มึงเอาอย่างวะเพื่อนโอ้เย็ด <laughs> มึงโดดถูกที่ถูกเวลาจริงๆนะมึงเอ้าดีนะเราผุดขึ้นมาให้
Double 2
เอ้ยมึงก็โดดถูกที่ถูกเวลาเหลือเกิน เอาไม่เป็นไรอะมึงยังไอ้นี่อยู่อะ
10
เอาเดี๋ยวไปไหนอะเพื่อนไปไหนไปไหนมึงจะไปไหน เขาบอกว่าหนีก่อนแล้วกัน สวยเลยมาอยู่ตรงนี้
สร้างแลนด์มาร์ค
ขอเราต้องเอาให้เขาให้ตายในเธอนี้นะถ้าเราเขาไม่ตายเราจะแพ้เอาเนี่ย เสกครับสวยครับผมบอกเลยว่าแจ่มแมวนี่ใส่หมวกนี่มาโอ้เรียบร้อยดิพี่
สร้างแลนด์มาร์ค
มึงกันมันมีกันเอฟเฟกต์อันตรายด้วยนะแต่มันไม่กัน
เย้
โดดกลับมา ปั๊บเชิดปะ โอ้ยเชิดออกอยู่ แต่ว่า เราก็ต้องโดดไปตรงนี้ครับ ไป
สร้างแลนด์มาร์ค
ไม่เป็นไรนะครับ ไป12ไปพี่ ไปเสกมัน12ไปเสกมันมันต้องแบบนั้นเพื่อนเสกมันเสกมันเสกไหมอันนี้ไม่เสกครับไม่เป็นไรครับ อะไรออกวะ โอ้ไปหัวมุมออกครับมาครับนี่ผมบอกเลยโล่ติดโคตรดีว่ะ ไม่ต้องเห็นป้องกันตายแล้วเอาดู skill โล่พอแล้ว มาดิมึงเอากูไม่ตายมึงก็ต้องตายดิเพื่อน
ยอด
อย่ามาจ่องกับพี่ ไอ้หอกเอ้ย เอาไงดีอะ เอาไปตรงนี้ เชิดออกปะ เชิดไหม เชิดออกปะวะ <laughs> อ๋ออ้าวไอ้หอกเอ้ยไม่ได้ย้ายไม่ได้ย้ายไม่ได้ย้ายไม่ได้
ตาฉันแล้ว 4
โอ้ยไม่ติด จบแล้วแพ้ศพโอ้ เรียบร้อยมันเบิ้ลได้โอ้
สร้างแลนด์มาร์ค โอ้ยเกือบชนะแล้วเชียว
โอ้ยสร้างไม่ติด ไก่อามึงทรยศจังวะลืมวางหลุมผิดด้วยเมื่อกี้โอ้ลืมดู ชิบหายเอ้ย นะครับ ทำเล่นเกินไงทำเล่นเกินก้าวไปแล้วไงเลยทำเล่นเกินแล้วเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โอ้โห สรุปสร้างไม่ติด จบเลย แต่ดีนะจี้นี้ผมบอกเลยเอาไปเล่นกับได้กับหลายๆแต่เดี๋ยวเล่นไกอาอีกเกมหนึ่งแล้วกัน อ้าวเจอไกอาด้วยกันครับ ก็นี่ พูดถึงป้องกันเอฟเฟกต์ก็ป้องเนี่ยป้องกันอีกุหลาบไกอาก็ได้ป้องกันอีไอพื้นเอฟเฟกต์พื้นที่ดวงจันทร์ของไอ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
อะไรนะอีเจวอนก็ได้ ผมก็ลืมว่ามันป้องกันเอฟเฟกต์อะไรมันมีหลายเอฟเฟกต์เกิน นะครับเนี่ยป้องกันอีกุหลาบหนามอีกุหลาบของอัญมณี costume มันเนี่ยได้นะครับกับ costume ของเจวอนน่ะได้เหมือนกัน นะครับ เอานายมีอะไรเพื่อน คล้ายๆเรานะจี้
Double
กด auto ไปแล้วด้วยนะครับผม เมื่อกี้ผมนึกว่ากันย้ายเขาหมดแล้วนะอ๋อกันย้ายเขายังไม่หมดเราย้ายได้ครั้งหนึ่งนี่หว่า
Double 4
อ๋อลืมอ๋อเมื่อกี้ผมลืมด้วยแหละตอนแรกมันเป็นย้ายนี่ออกย้ายของ ไอ หลุมดำไดเมนชั่นแล้วมันก็มีได้ย้ายแลนด์มาร์คผมก็ลืมย้าย
4
ดันย้ายออกจากเกาะเฉยเลย โอ้โห เขาสร้างไว้แล้วอ่ะ12ไปได้ไหม12ไปได้ปะ เผื่อได้ย้ายไปพื้นที่ไหนก็ได้
Double 12 เสี่ยงดวง
สวยครับเขาปลด auto เล่นไม่มันเลย รีบฆ่าเขาดีกว่าปะ
สร้างแลนด์มาร์ค
มันย้ายไม่ได้เพื่อน
ตาฉันแล้ว
ไปเสกไป นะครับเสกไปเสกไป
Double 2
เสก นี่นะครับ แต่จะเล่นไกอาหมวกนี้ก็ได้นะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
ผมว่าไกอาไม่ก็การตายเยอะอยู่แล้วอะนะครับ ได้เป็นหมวกเสกด้วยจะได้ช่วยหลายๆอย่าง ไปติดอัญมณีไปแต่ตายไปไปเพื่อนมันเล่นไม่มันแล้วเพื่อน
ยอดตาฉันแล้ว
สี่ไป
4
ดันทรยศเราไงเพื่อนมามาตายไปตายไป
สร้างแลนด์มาร์ค
ไปพูดที่หัวมุมเหรอโอเค มา ตายตายได้แล้วไป บังคับย้ายสร้างแลนด์มาร์กออกอีกโอ้ยลืมวางหลุมดำไว้ข้างหน้าก่อน แต่ไม่เป็นไรหรอกเขาน่าจะตายแล้วแหละไม่น่าจะรอดอ่ะ
ยอด
เอาใหม่เอาใหม่เอาอีกเกมนึงเอาอีกเกมนึงโหไม่มันเลยเกมเนี้ย
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
โหเกมเมื่อกี้แบบ ไม่น่าแพ้เจวอนเลยเนาะ แต่ไม่เป็นไรให้เขาเหอะเราก้าวไปแล้วไง ไปต่อครับ จริงทุกคนดีมากเลยจี้นี้ผมพูดเลยว่าควรที่จะหาไว้นะครับผมบอกเลย คุณได้ไปสลับชงสลับคุณได้เปลี่ยนหมวกใช้แบบตามสบายใจอ่ะใช้จี้นี้ไปมีป้องกันเอฟเฟกต์อันตราย 45% อีกโอ้โหแบบแค่นี้ก็สบายใจแล้วอ่ะ เจอเจวอนอีกแล้วกู
มาดูกันว่าใครจะได้
เจอเจวอนเนี่ยถ้าเอาไม่ตายใน turn เดียวเนี่ยเราอะแพ้
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
ต้องเอาให้ตายใน turn เดียวถ้าไม่ตายใน turn เดียวเราแพ้เลยนอกจากเขาจะทอยแบบทอยแป๊กอะนะครับทอยแป๊กของไม่ติดบ้างทอยแป๊กบ้าง เนี่ยเห็นไหมเนี่ยนี่ของไม่ติดแบบเนี้ยเนี่ยเจวอนตัวอะไรอะอีโวอ๋อเอโวอาจจะไม่ติดเยอะเท่าไหร่ แต่มึงก็ขุด
สร้างแลนด์มาร์ค
จังหวะมึงได้จังหวะ
Double 12
เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ ย้ายในแถวอีกโอ้ยกูตายเหมาะเจาะขนาดเลยที่มึง โอ้เบิ้ล3ครั้งอีกโอ้เบิ้ล3ครั้งจบเลยเนี่ยมาจบตรงเนี้ยเรียบร้อยไม่ได้เล่นเลย
12
อ๋อ โดนวิกอีกแล้วไม่มันเลยอ่ะ <laughs> ไปเล่นห้องธรรมดาดีกว่า <laughs> ไปเล่นห้องธรรมดาดีกว่าปะ พอ เอาก้าวไปแล้วช่างมันไปเล่นห้องธรรมดาดีกว่าปะเล่นตัวใหม่ละเล่นไอ้นี่ดีกว่า อยากเล่นเอเรบอสเราจะเปลี่ยนหมวกไหมอ่ะ เอาเป็นหมวกอันนี้เอาหมวก2ครั้งพอมั้ง2ครั้งน่าจะพอมั้ง แล้วแต่เราชอบนะทุกคนหรือว่าเราชอบการตาย4ครั้งก็ได้ถ้าผมว่า2ครั้งน่าจะพอทุกวันนี้มันไม่ได้โจมตีอะไรกันเยอะแม่งมีแต่ศาสตร์เอฟเฟกต์อันตรายใส่กันน่ะ ผมว่าหมวกมันเป็นหมวกเสกด้วยป่ะ แม่งทุกวันนี้แม่งศาสตร์แต่เอฟเฟกต์อันตรายใส่กันอย่างเดียวเลยชิบหาย นะครับ2ครั้งน่าจะพอแหละถ้าไม่เจอไก่อาจะ เพราะทุกวันนี้ก็เล่นคีมูลกันเยอะนะครับผม2ครั้งน่าจะพอไปเลยเล่นแผนที่อะไรอ่ะเอา arena แล้วกัน arena คนโหดเยอะนะครับไป นะครับ เซตก็เล่นเป็นเซตประมาณนั้นน่ะ <coughs> เผื่อได้เห็น ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายบ้างเมื่อกี้ไม่ได้เห็นเลย ไอ้ มาเห็นไหมผมบอกแล้ว <laughs> มาเอฟเฟกต์อันตรายเพื่อน
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้
อ้าวได้เล่นเป็นคนแรกด้วยมึงเอ้ย
ลูกเต๋าเลยยินดีต้อนรับเข้าสู่
2ครั้งพอปะวะ น่าจะพอแหละ12ไปก่อนแล้วกันนะครับผม เราได้ทอยคนแรกแล้วก็ค่อนข้างที่จะเสียเปรียบอยู่นะ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
มา เอเลบอสราคาเท่าไหร่อ่ะไม่รู้ลืมละ 2,000 3,000 ซื้อมาเท่าไหร่ไม่รู้ลืมละกดมาตอนนั้นน่ะ
ตาฉันแล้ว
อ๋อเพื่อนเบิ้ล2ได้ปะ โอเคสวย
2
แต่เวลาทอยแม่งดูเท่ดีนะ
เลือกพื้นที่ที่จะย้าย
ไป มึงกลับหัวมุมไม่บ้างเถอะ โล่ทำไมไม่ติดอ่ะเพื่อน ติดให้หน่อย ไปโดดสร้างแลนด์ปะ โดดสร้างแลนด์ไปครับโดดมาตรงนี้แล้วกัน
สร้างแลนด์มาร์คกรุณา
ไปโล่ 2ขั้นเคสวย
เปิดพิธีมอบ
มันมีอะไรอ่ะเขาไม่มีกลับหลังอ๋อมีมันมีกลับหลังอยู่นี่หว่าลืม
ตาฉันแล้ว
มีกลับหลังเหรอ เอาลงตรงนี้ได้ปะ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
ไป กูติดดีจังวะแปนเนี้ยมันของจริงอะเพื่อน
ที่จะเปิด
มันของจริง <laughs> อวยแปนอีกแล้วไอ้ยคูณก็ติดดีเหมือนกันนะ30คูณออฟ 30% อะไปโดดไปตรงนี้กูเพื่อน หนีแล้ว ไปตรงไหนอะเอาตรงไหนดีอะเอาตรงไหนดีอะเอาตรงนี้ดีกว่าไหมอะ เราอยู่แถวนี้ดีกว่าปะ
สร้างแลนด์
ไม่อยากไปอยู่ลายนั้นน่ะเดี๋ยวแม่งเบิ้ล12มา
มอบรางวัล
ไป มา โอ้มัน อะไรอะ ถอยมาดิ ถอยมาดิ92มาปะล่ะ ถ้า92ก็มาดิครับพี่ จะได้เห็นเอฟเฟกต์อันตรายไหมหรือเราจะฆ่าเขาก่อนได้ใน turn นี้เลย <laughs> มั่นใจตัวเองเหลือเกินนะมึง
2
ยังไงเพื่อนคิมูนยังไงคิมูนบอกขออยู่แถวนั้นแล้วกัน
7
คิมูนบอกไม่ไปไม่เอาไม่เล่นเอฟเฟกต์อันตรายกูจะเชิญคิมูนบอกกูจะเชิญ <laughs> อ้าวมึงมาตอนนี้มึงตายนะ ต้องนงตั้งนานไม่ยอมมา
ตาฉันแล้ว
นี่ เบิ้ลสองไปก่อนแล้วกันได้ปะสวยเพื่อนแต่ผมชอบแม่งการธาตุมันเท่ดีว่ะแม่งเวลาทอยอะ
ฉันแล้ว
เบิ้ลสองไปหนึ่งทีดิเพื่อน มันต้องอย่างนั้นสวย เดี๋ยวมึงเจอกูเสกแน่
ฉันแล้ว
อ๋อเพื่อน โอ้โห
5
เกินแบบนี้มันไม่ได้นะเพื่อนโอ้แบบไม่ใช่ขอแบบสร้างก่อน
สร้างแลนด์
กลับไปที่หัวมุมด้วยสวยครับสวย สวยสวยเพื่อนสวย ขออยู่ตรงไหนดี ผมขออยู่ตรงนี้แล้วกันนะครับ ดูดมา ดูดมา โดดสร้างแลนด์มาร์กด้วยเป็นยังไงล่ะเพื่อน โดดสร้างแลนด์มาร์กก็อยู่ตรงไหนดีอะอยู่แถวนี้ดีกว่าไหมหรืออยู่แถวไหนดีอยู่ตรงที่เดิมหรือเปล่า เอาตรงไหนดีวะ เอาตรงนี้แหละ เอาตรงที่เดิมนี่แหละ
เลือกพื้นที่ที่จะเปิดพิธีมอบรางวัล
ดูดไป เรียบร้อยแตกขังฟอง ไปตัดการ์ดเรียบร้อยมันต้องอย่างนั้นเพื่อนเรียบร้อย <laughs> ต้องอย่างนี้เพื่อนตั้งแต่ได้ออฟมานี่มาก็ดีเหมือนกันนะออฟล็อกค่าผ่านทางนะครับจัดเซตได้แบบง่ายขึ้นในหลายๆอย่างไม่จำเป็นต้องพกไม่ทุกวันนี้ผมพูดเลยนะเว้ยทุกคนผมไม่ได้พกอีแปนไอ้นี่เลย แปน ไออวกาศเนี่ยนะครับอุปกรณ์เขียนแบบเรืออวกาศผมพกแปนอื่นเลยเปอร์เซ็นต์มันเยอะกว่าด้วยไงนะครับผมได้ตั้งแต่เอามาออฟเนี่ยตอนนั้นเสียดายไม่ได้ซื้อ 35% นะครับเดี๋ยวรอดู 35% มาก่อนอาจจะซื้อให้ ID ลองก็ได้ แต่ลืมว่าไม่ได้ทำไอ้นี่ไว้นี่หว่า อีโหลืมทำดาวไว้ยังไม่ซื้อหรอกนะครับ ดีผมพูดเลยนะครับควรที่จะหาไว้ที่บ้านเนี่ยเอาไปเล่นได้หลากหลายตัวนะครับพอใส่ที่บ้านเข้าไปปุ๊บหมวกไม่จำเป็นแล้วครับเปลี่ยนหมวกออกได้เลยครับพวกสร้างโลไม่จำเป็นครับ พูดเลยนะครับควรที่จะมีหาไว้รับรองไม่เสียใจแน่นอนนะครับทุกคนนะครับผมก็ใช้แปลนพวกปะปลายไปนะครับเนี่ยผมก็ใช้เนี่ยมันเพิ่ม 15% เนี่ย นะครับผมก็เปลี่ยนใช้ไปทุกวันนี้ไม่ได้ใช้เลยตั้งแต่ได้ออฟไม่นี่มานะครับก็ ทุกวันนี้ก็นั่นแหละก็คือถ้าจะโหดก็ต้องใช้ตังค์ด้วยนิดนึงนะครับก็โอเคแล้วกันนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วไว้เจอกันคลิปใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายไปละ <laughs>